ไอ้สส คนไทยใจพม่าขี้ข้าอเมริกา สภาไทยเขาไว้สำหรับแก้ปัญหาให้ประชาชนคนไทย มันเอาไปแก้ปัญหาให้กับประชาชนชาวพม่า แล้วสสของคนไทยเนี่ยที่ประชาชนคนไทยเลือกไปเนี่ย มันกลับไปเข้าข้างกับ ไอ้พวกพม่า เขาเรียกว่าสสไทย หัวใจพม่าขี้ข้า อเมริกา
กลายเป็นประเด็นดราม่าในโซเชียล หลังจากที่นางสาวทิศนาชุนหวัน สสกทมพรรคประชาชน อภิปรายในสภาในมุมที่เห็นอกเห็นใจชาวเมียนมาที่หนีสงคราม หนีร้อนมาพึ่งเย็นในประเทศไทย ควรมีการรับรองอย่างเป็นระบบ เช่น การศึกษาให้เด็กข้ามชาติ ตลอดจนการอนุญาตให้ใช้ใบอนุญาตชั่วคราว บุคลากรทางการแพทย์ของเมียนมา เข้ามารักษาเมียนมาในไทยจนทำให้หลายคนมองว่ามากไปหรือไม่กับการเรียกร้องดังกล่าว ซึ่งอาจจะกลายมาเป็นภาระของประเทศมากเกินไป เท่านั้นยังไม่พอ สสแก้วตายังใส่ชุดชนเผ่าแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในวันอภิปราย จนหลายคนตั้งคำถามว่าจะใส่มาทำไม โดยสสแก้วตาได้พูดถึงศูนย์การเรียนรู้ของเด็กพม่าที่ลักลอบเปิด แล้วถูกทางการสั่งปิดไป เพราะมีคลิปถูกเผยแพร่ออกมาช่วงที่เด็กร้องเพลงหน้าเสาธงเป็นภาษาพม่า งานนี้ สสแก้วตาออกโรงปกป้องสุดพลัง โดยมองว่าแค่เด็กร้องเพลงชาติพม่าชัดกว่าเพลงชาติไทย ทำไมต้องไปสั่งปิดโรงเรียนเขาด้วย แค่นี้ก็สงสารมากพออยู่แล้ว ต่อเรื่องนี้ นายอานนท์กลิ่นแก้วหรือสิงห์ดำ ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า สสคนไทยใจพม่าขี้ข้าอเมริกา สภาไทยเขาเอาไว้สำหรับแก้ปัญหาให้ประชาชนคนไทย มันเสือกไปแก้ปัญหาให้ประชาชนชาวพม่า มันมีค่าอะไร พวกนี้สร้างความวุ่นวายให้คนในประเทศ ไอ้คนที่ทำมาหากินก็ทำมาหากิน ส่วนคนที่เข้ามาสร้างความวุ่นวาย มันไม่ควรให้อยู่ในประเทศ คุณเป็นสสที่คนไทยเลือกมา แต่ดันไปเข้าข้างพวกพม่า แบบนี้เขาเรียกว่าสสไทยหัวใจพม่า ขี้ข้าอเมริกา แบบนี้มันยังควรอยู่เป็นสสได้อีกหรอ แล้วที่ผ่านมาที่มันสอบตกอยู่ ก็เพราะว่ามันมีหัวใจเป็นพม่า ก่อนหน้านี้ก็เป็นขี้ข้าอเมริกา เราคนไทยนะ อย่าไปเลือกสสแบบนี้ อย่าไปเลือกมาเป็นตัวแทนของพวกเรา ถ้าเขาเป็นคนของพวกเราต้องสู้เพื่อคนไทย ทำเพื่อคนไทย รัฐสภาไทยไม่ใช่ของพม่า นี่แหละที่ประเทศไทยเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาต้องเสียกรุงเพราะมีคนไทยแบบนี้นี่แหละคนที่สนับสนุนเริ่มตาสว่างขึ้นเลือกตั้งกี่ทีก็แพ้ทั้งนายกอบจทั้งสสก็แพ้เมื่อก่อนนี้ชักชวนให้เขาไปทำผิดกฎหมายแล้วก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เลือกตั้งสมัยหน้ามึงเตรียมเลยเตรียมศูนย์พันเลย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ